สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cafe Horo นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านดวงการงานการเงินของคนวันอังคารในช่วงเดือนตุลาคมนะ ตั้งแต่เดือนตุลาคมไปนะคะ พี่หมอจะ เลิกอ่านแบบครึ่งเดือนแล้วเนาะ ก็คือเดี๋ยวเราฟังคลิปเนี้ยก็จะเป็นการงานการเงินตลอดทั้งเดือนไปเลยเนาะ เปลี่ยนวิธีการอ่านนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆมาเพิ่มก็ มันจะไม่มีเวลาในการอัดเนาะ ก็เลยอัดแบบ เป็นทั้งเดือนไปเลยดีกว่า เดี๋ยวเราเริ่มกันจาก การงานก่อนเหมือนเดิมเลยนะคะ เรามาดูกันว่าการงานของคนที่เกิดวันอังคารในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย มีสถานการณ์ประมาณไหนนะ คนวันอังคารจะเจอ เรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับการงานยังไงบ้างนะคะ จะมีโอกาสดีๆเข้ามาบ้างไหม หรือว่ามีอุปสรรคปัญหาอะไรให้เราต้องระมัดระวังหรือเปล่านะ ถ้าพร้อมแล้วพี่หมอจะเป็นตัวแทนของคนวันอังคารในการเปิดไพ่นะคะ คิงเหรียญ เก้าเหรียญ 10ดาบ Temperance 10ถ้วย อัศวินถ้วย หกไม้ Emperor Hierophant แล้วก็ The Fear พี่หมอต้องบอกว่าการงานในเดือนตุลาคมนะคะของคนวันอังคารนะคะ มันเป็นเดือนของการปล่อยวาง นะ บอกเลยว่าถ้าเกิดก่อนหน้านี้ ก่อนเดือนตุลาคนวันอังคารเจอปัญหาอะไรในเรื่องของการงานก็ตามแต่มันถึงเวลาแล้วที่ช่วงเดือนตุลาเราจะต้องปล่อยเรื่องนั้นไปนะคะบางคนอาจจะแก้ปัญหาด้วยวิธีเดิมๆนะเจอปัญหาซ้ำๆเรื่องเดิมๆเราก็แก้ด้วยวิธีเดิมๆมาตลอดเวลาแต่ว่า มันก็ยังเกิดเรื่องเดิมๆอีกนั่นหมายความว่าเดือนนี้อาจจะต้องปล่อยวางวิธีการแก้แบบนั้นได้แล้ว ปล่อยวางความคิด เดิมๆได้แล้วมันต้องลองอะไรใหม่ๆมันต้องแก้ด้วยวิธีใหม่ๆมันต้องเรียนรู้มันต้องปรับเปลี่ยนอันนี้คือสิ่งที่คนวันอังคารจะเจอในช่วงเดือนตุลานะคะแล้วถามว่า ถ้าเราเป็นได้เราปรับได้เราเปลี่ยนได้เราปล่อยวางอะไรเดิมๆได้เนี่ยมันจะทำให้การงานเราเป็นยังไงก็ต้องบอกว่าดีมากๆจริงๆโอกาสในเดือนตุลาเนี่ยเป็นช่วงเดือนที่มีโอกาสของความสำเร็จเกิดขึ้นสูงมากนะคะบางคนเนี่ย มันมีเวของการเปลี่ยนงานย้ายงานโยกตำแหน่งย้ายแผนกคือมันมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงแต่การเปลี่ยนแปลงนี้มันจะต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งเดิมที่เรามีปัญหาอยู่ไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะอย่างถ้าเกิดว่าใครทำงานอยู่ในตำแหน่ง หนึ่งเนาะหน้าที่หนึ่งแล้วปรากฏว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีแต่ปัญหามีแต่อุปสรรค แก้ไขอะไรไปยังไงมันก็เจอแต่แบบเดิมๆถึงเวลาแล้วที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องเปลี่ยนเราจะต้องปรับ เราต้องเรียนรู้สิ่งใหม่เราต้องเข้าไปอยู่ในสิ่งใหม่นะคะซึ่งมันก็ให้ผลดีพอสมควรเลยพอเราย้ายตำแหน่งไปย้าย ไม่ใช่ย้ายตำแหน่งย้ายแผนกไปย้ายสถานที่ทำงานไปย้ายความรับผิดชอบเปลี่ยนความรับผิดชอบเปลี่ยนหน้าที่ของตัวเองไปอะไรก็แล้วแต่ค่ะที่มันจะเกิดนะ ก็ต้องบอกว่าสิ่งนั้นน่ะมันส่งผลให้คนวันอังคารเนี่ยประสบความสำเร็จ นะคือมันมีเกณฑ์เปลี่ยนเยอะมากเท่าที่พี่หมอเห็นเนี่ยอย่าลืมว่าตอนนี้เราฟังไพ่แบบดวงรวมอยู่เพราะฉะนั้นมันเปลี่ยนได้หลายแบบจริงๆคนที่เข้ามาฟัง คลิปมันจะมีคนฟังคน2คน3คนก็ตามทีเถอะค่ะแต่มันไม่ใช่คนเดียวนั่นหมายความว่า คนที่เข้ามาฟังเนี่ยมันหลากหลายหมายถึงว่าหน้าที่ของแต่ละคนเนี่ย มันก็แตกต่างกันไปอยู่ตอนนี้เพราะฉะนั้นพี่หมอเห็นกว้างมากไม่ว่าจะเป็นการโยกย้ายตำแหน่งการเปลี่ยนสถานที่ทำงานการเปลี่ยนแผนกบางคนมีเรื่องของการ เปลี่ยนบทบาทหน้าที่ไปเลยได้ด้วย เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม มันกำลังจะเอาความสำเร็จมาให้กับคนวันอังคารนะคะ แล้วก็บางคน มันจะมีเกณฑ์ปรับวิธีการทำงานด้วยนะ อย่างเช่นสมมติเราเป็นเจ้าของธุรกิจนะเราเป็นเจ้าของธุรกิจเดิมทีเนี่ยเราก็ดำเนินธุรกิจหรือว่ากิจการของเรามา แบบหนึ่ง ทำอย่างนั้นมาตลอดเวลามันก็เจอปัญหาบ้างอะไรบ้างนะคะมีทั้งเรื่องดีทั้งเรื่องไม่ดีแต่ตัวคนวันอังคารเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะแก้ปัญหาที่เราเจอบ่อยๆนะในธุรกิจของเรา ซึ่งวิธีการที่เราแก้เนี่ยเราก็แก้แบบเดิมๆเนาะแก้แบบนั้นซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆแก้มาเรื่อยๆ แต่มาถึงเดือนนี้ค่ะมันเป็นเดือนที่พี่หมอรู้สึกว่าเราจะเปลี่ยนละเรารู้สึกว่าแก้ด้วยวิธีนี้มันก็ทำได้แค่เนี้ยมันก็ทำได้แค่เนี้ยมันไปไม่ถึงไหนสักทีมันอาจจะไม่ได้พังหรือแย่นะแต่มันไปไม่ถึงไหนสักทีมันน่าจะถึงเวลาแล้วไหมที่เราจะต้องปล่อยวิธีนี้ไปเราลองปรับใหม่ไหมอาจจะหมายถึงการตลาดหรือว่าการโปรโมทอะไรก็แล้วแต่เนาะสมมุติเนาะ เพื่อให้กิจการหรือว่าธุรกิจของเราเนี่ยมันดีขึ้นบางคนก็อาจจะมีในเรื่องของการปรับ เปลี่ยนทีมงานคนที่เราจะได้ร่วมงานมันหมายถึงการเปลี่ยนสังคมไปด้วยอะค่ะพี่หมอถึงได้รู้สึกว่ามันมีทั้งเปลี่ยนตำแหน่งนะมันมีทั้งเปลี่ยนบริษัทนะเปลี่ยนองค์กรนะถ้าในกรณีกิจการส่วนตัวก็อาจจะเปลี่ยนลูกน้อง เปลี่ยน partner หุ้นส่วนได้หมดแต่การเปลี่ยนนี้เปลี่ยนเพื่อให้เขาเข้ามาช่วยเรา นะหรือแล้วก็พาเราเนี่ยไปพบกับความสำเร็จหรือว่าไปถึงเป้าหมายที่เราอยากจะไปอันนี้คือสิ่งที่คนวันอังคารจะเจอนะคะแล้วก็อย่างที่บอกเลยในเดือนตุลาหลายๆคนมีเกณฑ์ของ การเปลี่ยนเรื่องตำแหน่งใช่ไหมนั่นหมายความว่าเรื่องการเลื่อนขั้นก็มีโอกาสใครอยู่ในช่วงของการสอบนะอยู่ในช่วงของการสอบนะคะ สอบเลื่อนขั้นสอบบรรจุอะไรใดๆเนี่ยสอบสัมภาษณ์ด้วยก็ได้พี่หมอก็มองว่ามีเกณฑ์ที่คุณเนี่ยจะได้รับโอกาสนั้นจะได้รับชัยชนะนั้นจะสอบได้ลำดับจะติดอ่ะจะสอบได้จะผ่านอะไรประมาณอย่างเงี้ย นะคะก็เป็นเกณฑ์ที่ดีเดือนนี้เป็นเดือนที่หลายๆคนเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วกันเนาะในเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้ในเดือนตุลาคมเป็นเดือนของการปล่อยวางอะไรเดิมๆเป็นเดือนของการออกจากปัญหานะถือว่าเดือนนี้การงานของคนวันอังคารแทบจะไม่มีเรื่องอะไรให้เราต้องคิดมากเลยนะคะมีอย่างเดียวเลยก็คือทำยังไงให้ตัวเองประสบความสำเร็จแหละแล้วก็ลงมือทำมันเหมือนกับว่าเราจะตั้งโกขึ้นมา เราจะตั้งโกในเดือนตุลาเนี่ยขึ้นมาแล้วเราก็คิดแค่ว่าเราจะทำยังไง เราจะทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จตามโกนั้นตามเป้าหมายระยะสั้นในเดือนตุลาของเรานะ ข้อดีอีกหนึ่งเรื่องของคนวันอังคารนะคะก็คือเรื่องคนหมายความว่ายังไงหมายความว่าในเดือนตุลาเนี่ยเป็นเดือนที่เราได้รับการยอมรับจากคน หลายๆคนจากใครหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นเจ้านาย ลูกน้องเพื่อนร่วมงานนะคะกรณีเป็นกิจการส่วนตัวมีหุ้นส่วนกับ partner หุ้นส่วนหรือลูกค้านะ บุคคลเหล่านี้นะที่รายล้อมเราแล้วก็มีอิทธิพลต่อหน้าที่การงานเราเนี่ย ค่อนข้างดีหมายถึงว่า อย่างในกรณีของ เจ้านายแล้วกันเนาะเจ้านายเขาก็ support เราดีอะผู้ใหญ่ก็ support เราดีอะไรเงี้ยนะคะเพื่อนร่วมงานก็ให้ความร่วมมือในการทำงานกับเราดี ประมาณนี้นะคะ partner หุ้นส่วนก็เหมือนกันเลยค่ะมีเป้าหมาย ในการทำงานเหมือนกันนะแล้วก็ช่วยเหลือกันดีอะไรอย่างนี้นะคะ ช่วยให้กิจการงานของเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้มีส่วนช่วยในกิจการงานหรือว่าธุรกิจของเราได้นั่นเองนะคะในกรณีลูกค้าล่ะลูกค้าก็ อุดหนุนเราดีอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องเข้ามาอุปถัมภ์กันนะคะบุคคลที่มีอิทธิพลต่อหน้าที่การงานของคนวันอังคารค่อนข้างดีนั่นเองนะเดือนนี้เป็นเดือนที่ไม่ต้องปวดหัวเรื่องคนเลยนะไม่ต้องไปปวดหัวอะไรกับใครเลยนะคะมีแต่คนดีๆรายล้อมนะคะไม่ว่าจะอยู่ใน part ไหนก็ตาม สรุปจบแล้วก็คือนะคนวันอังคาร การงานในเดือนตุลาพี่หมอว่าเดือนนี้มันไม่ใช่แค่ จังหวะที่เป็นขาขึ้นพี่หมอจะชอบใช้คำนี้เนาะเวลาการงานดีๆคือพี่หมอรู้สึกว่ามันดีกว่าขาขึ้นไปอีกอ่ะมันใช้คำว่ามั่นคงดีกว่าค่ะเหมือนเราขึ้นหลายคนนะพี่หมอว่ามันเข้าเกณฑ์โกใหญ่ด้วยในหลายๆคนนะจริงๆโกเนี้ยอ่ะเช่นสมมติเกณฑ์การเลื่อนขั้นที่พี่หมอบอก บางคนเนี่ยตั้งเอาไว้มานานแล้วว่าเราอยากจะไปอยู่ในจุดนี้อยากจะไปเป็นตำแหน่งนี้อยากจะทำตำแหน่งนี้อยากจะให้เขาพิจารณาเลื่อนขั้นเราไปตรงนี้หรือบางคนมีโกเรื่องการโยกย้ายอ่ะเราอยากจะย้ายเข้าตำแหน่งนี้แผนกนี้องค์กรนี้ อันนี้คือเป้าหมายหลักในการทำงานถ้าคุณตั้งแบบนั้นนั่นก็หมายความว่าเดือนนี้มันหลายๆคนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเข้าโกใหญ่หมายถึงว่าเป้าหมายใหญ่ในชีวิตในเรื่องของการงานได้ด้วยนะคะแต่บางคนก็อาจจะเป็นเป้าหมายระยะสั้นที่คิดขึ้นมาในเดือนนี้ก็ได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นก็ เรียกได้ว่ามันถ้าเป็นเป้าหมายใหญ่เป็นเป้าหมายหลักเราอยากให้ตัวเองประสบความสำเร็จแบบนี้มานานแล้วนั่นหมายความว่าเราประสบความสำเร็จก็ง่ายๆอย่างนี้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเป้าหมายระยะสั้น เราคิดแค่ว่าเราเลื่อนไปทำตำแหน่งเนี้ยมันจะก้าวหน้าไปอีกเราคิดแค่ว่าเรา ได้ partner คนนี้กิจการเราจะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นก็หมายความว่าพอเราได้มาใช่ไหมในเดือนนี้แปลว่าเราเข้าโหมดของความมั่นคงเริ่มแล้วการเริ่มต้นนะคะความก้าวหน้าก็ได้ความก้าวหน้าความมั่นคงอย่างนี้นะคะถือว่าเดือนนี้มันเป็นประมาณนี้มันไม่ใช่แค่ขาขึ้นนะแต่มันเป็นช่วงที่เราไปยืนอยู่บางคนคือจุดสูงสุดในอาชีพการงานเลยถือว่าดีมากนะ อ่านมาคนวันอังคารเป็นวันที่3นะเป็นคลิปที่3ที่พี่หมออ่านนะคะในเรื่องการงานการเงินเนาะ ซึ่งดีสุดตอนนี้บอกเลยดีกว่าอาทิตย์และจันทร์นะคะดีกว่าอาทิตย์และจันทร์ก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับการงานของคนวันอังคารนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการเงินกัน นะมาดูการเงินกันบ้างนะคะ อีกหนึ่งเรื่องที่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของทุกๆคนเลยแหละ ใครๆก็อยากจะรู้เรื่องการเงินของตัวเองเนาะ มาดูกันนะ การเงินในเดือนตุลาคมนะคะ ของคนวันอังคารเป็นยังไงบ้าง เด็ก เก้าไม้ อย่าเพิ่งกลัวนะ ไพ่มัน เห็นไหม บอกแล้วว่าอย่าเพิ่งกลัวนะคะ ดูไพ่ใบอื่นๆก่อนนะ สี่ไม้ นะ อัศวินเหรียญ เด็กดาบ หนึ่งไม้ ใครตกงานพี่หมอว่าเดือนนี้มีงานใหม่แน่ๆ หรือใครมองหางานใหม่ที่เงินเดือนดีกว่าเดิม เดือนนี้จะได้นะคะ ยิ่งเกณฑ์การงานของเรามีความก้าวหน้าด้วยแล้วนะ สองถ้วย Justice แม้กระทั่งใครมองหาหุ้นส่วนใหม่ คู่ค้าทางธุรกิจใหม่นะ ก็จะมีโอกาสเช่นกัน หนึ่งไม้สองถ้วย Justice Devil แล้วก็อัศวิน ดาบ ติดไพ่ดาบมาเล็กน้อย แล้วก็ติด Devil มานิดหน่อยนะคะ เรามาดูกันว่าการงาน เอ้ยไม่ใช่ การเงินขออภัยค่ะ การเงินในเดือนตุลาของคนวันอังคารเป็นยังไงบ้างนะ ก่อนอื่นเลยพี่หมอพูดที่รายจ่ายก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยรายรับกันยาวๆนะคะ รายจ่ายในเดือนนี้หลักๆเลยอ่ะ พี่หมอมองว่าจะมีเกณฑ์เสียเงินให้กับยานพาหนะ มี2แบบนะ ที่พี่หมอเห็นน่ะ มีเกณฑ์ซื้อใหม่เหมือนกันนะ มีเกณฑ์ใช้เงินในลักษณะของการดาว การจองอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราจะไม่พูดถึงการผ่อนรถนะ เพราะว่ามันคือค่าใช้จ่ายหลัก ถูกไหม ถ้าเกิดใครซื้อรถแล้วกำลังผ่อนอยู่อ่ะ มันก็จะ เขาเรียกว่าไง มันต้องเป็นรายจ่ายปกติของทุกเดือนถูกไหมคะ แต่เดือนนี้ มันจะพิเศษขึ้นมา อาจจะเป็นการจองคันใหม่ ซื้อใหม่ ดาวคันใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะมีเกณฑ์นะคะแต่ในบางคนก็อาจจะเป็นเกณฑ์ซ่อมนะคะบำรุงดูแล maintenance หรือ อาจจะเป็นเช่นค่าเบี้ยประกันรถพรบต่อภาษีอะไรใดๆอย่างเงี้ยค่ะก็ได้นะเป็นเกณฑ์นี้ได้นะคะอันนี้คือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับรถหรือว่ายานพาหนะหลายคนจะเจอเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับ เด็กๆในบ้านถ้าใครมีลูกมีหลานเนี่ยเดือนนี้ก็จะเสียกับพวกเขาเยอะหน่อยนะคะ หรือถ้าใครไม่มีก็จะเป็นบริวารแทนเช่นสัตว์เลี้ยงถ้าใครไม่มีไปเลยอีก ก็อาจจะเป็นเรื่องอื่นเดี๋ยวมันจะมีเรื่องอื่นด้วยนะก็เอาประมาณนี้ก่อนนะคะ หรือไม่ก็จะมีเด็กมาทำให้เราเสียคนที่อายุน้อยกว่าละกันทำให้คุณเสียทรัพย์ แต่เสียในลักษณะไหนเท่านั้นเองนะถ้าคนในบ้านเนี่ยมันพอเข้าใจได้แต่พี่หมอรู้สึกว่าค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเด็กนะหรือว่าบริวารเนี่ยมันจะออกไปทางแนวของการใช้เพื่อแก้ เช่นเรื่องสุขภาพ นะคะเขาอาจจะป่วยอะไรอย่างเงี้ยนะเขาอาจจะไม่สบายนะคะหรือถ้าเกิดใครมีลูกหลานอยู่ในวัยรุ่นอันนี้ระวังความอารมณ์ร้อนนะไปก่อเรื่องก่อราวขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักหรือต้องไปไกล่เกลี่ยกับคู่กรณีใช้เงินแก้ปัญหาลักษณะนี้ก็ได้นะคะส่วนบริวารสัตว์เลี้ยงเนี่ยใครเลี้ยง สุนัขก็ได้นะหรือแมวก็ยังได้เลยนะแล้วเราเลี้ยงเขาปล่อยๆอ่ะเขาอาจจะไปสร้างปัญหาให้เพื่อนบ้านหรือคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ นะคือกับเราเขาไม่เป็นไงอยู่ในบ้านอยู่หรือต่อให้เขาเป็นเราก็จะเข้าใจเขาเนาะเพราะเราเลี้ยงเขาแต่กับคนอื่นเนี่ยเขาก็ไม่เข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ใครมีบุตรหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะคะที่มีลักษณะประมาณอย่างที่พี่หมอบอกเนาะหนึ่งอารมณ์ร้อนใจร้อนหรือว่า มีพฤติกรรมที่อาจจะสร้างปัญหาให้เราเนี่ยเราอาจจะต้องควบคุมดูแล เป็นพิเศษนะคะพยายามอย่าให้ไปสร้างปัญหาที่ไหน มันก็พูดยากนะสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราเลี้ยงระบบปิดได้ไหมมันก็จะพอแก้ปัญหาได้นะคะ บางทีเป็นแมวอ่ะเชื่อไหมแมวที่พี่หมอเคยเจอ เคยอ่านเจอนะ <laughs> ไม่ได้เจอเองนะคะ คือเขาเลี้ยงปล่อยเนาะเลี้ยงแบบ ไม่ได้เลี้ยงระบบปิดนะคะพอเขาปล่อยปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปสร้างคือสำหรับคนเลี้ยงอ่ะเขาน่ารักแหละเนาะสัตว์เลี้ยงสำหรับคนเลี้ยงเนี่ยเขาน่ารักและเขาเหมือนลูกเราอย่างเงี้ยค่ะพี่หมอก็ชอบแมวเนาะ แต่สำหรับคนอื่นบางทีเขาอาจจะไม่ได้ชอบแมวชอบสุนัขชอบหมาเหมือนเราอย่างเงี้ยค่ะ เขาไปเหยียบที่พี่หมอเคยเจอเขาขึ้นฝากระโปรงรถบ้างหลังคารถบ้างของเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยมันก็เป็นรอยเท้าเนาะแมวอ่ะก็ยังเป็นปัญหากันได้นะเอาจริงเคยอ่านเจอนะคะ หรือบางทีสุนัขหลุดไปอ่ะที่เราเห็นข่าวกันก็เยอะแยะอ่ะอยู่ในบ้านเก็บกดออกไปไปไล่กัดคนอื่นอย่างเงี้ยนั่นแหละระวังให้ดีนะคะพยายามควบคุมให้ดีค่าใช้จ่ายตัวเนี้ยพี่หมอมองว่ามันจะเกิดขึ้นประมาณช่วงปลายเดือนตุลานะจะมาช่วงประมาณปลายเดือนตุลาหรือกลางเดือนก็ได้ อาจจะเกิดปัญหาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนปัญหาเนี้ยจะเข้ามาหาเราตั้งแต่กลางเดือนแต่ว่าเคลียร์กันได้หรือว่าไปจ่ายตังค์ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไกล่เกลี่ยกันเนี่ยมองว่าเราๆปลายเดือนนะคะก็ระมัดระวังแล้วกันเนาะอันนี้เป็นหนึ่งเรื่องนะคะรายจ่ายที่มองเห็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่เกี่ยวข้องกับรายจ่ายก็คือเรื่องสุขภาพของตัวเราเองแล้วก็สุขภาพของคนในบ้านก็อย่างที่เคยพูดเสมอๆเลยว่าถ้าเกิดเกณฑ์จ่ายเงินให้สุขภาพมันขึ้นเราก็รอฟังสุขภาพตัวเรา ในคลิปความรักกับสุขภาพนั่นแหละเราจะเห็นภาพชัดขึ้นว่าจะจ่ายกับตัวเองหรือว่าจ่ายกับคนในบ้านกันแน่นั่นเองนะคะแต่อันนี้มีเกณฑ์เนาะว่าเป็นเกณฑ์จ่ายเรื่องสุขภาพ อีกหนึ่งค่าใช้จ่ายนะคะก็คือการซื้ออะไรบางอย่างให้ตัวเองอันนี้มันจะไป รวมกันกับ ออกรถใหม่ก็ได้นะที่เราเห็นเกณฑ์ออกรถใหม่นะคะหรือว่าซื้ออย่างอื่นก็ได้นะแต่ทีนี้พี่หมอรู้สึกว่ามันจะต้องเป็นของที่คนวันอังคารเนี่ย เล็งมานานแล้วเล็งมานานแล้วแต่ว่า ไม่มีโอกาสได้ซื้อสักทีหรือว่าอาจจะแบบว่าไม่พร้อมเรื่องการเงินสักทีอะไรเงี้ยค่ะแต่ปรากฏว่าในเดือนนี้เราสามารถที่จะใช้เงินซื้ออันเนี้ยมาได้ซื้อของสิ่งนี้มาได้อะไรประมาณนี้นะคะ อีกหนึ่งเรื่องอ่ะมันจะยังไม่ได้อยู่ในหมวดรายรับก็พูดไปก่อนนะคะคืออันนี้มองว่าเป็นเกณฑ์ที่ต้องระวังแล้วกันนะ ในเดือนตุลาเนี่ยคนวันอังคารหลายๆคนเนี่ยมีเกณฑ์ลงทุน จริงๆในเรื่องการงานเราก็พอเห็นเนาะถ้าใครเป็นกิจการส่วนตัวมีธุรกิจพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเราพอเห็นว่าเดี๋ยวเดือนนี้เราจะได้ partner หุ้นส่วนใหม่นั่นหมายความว่าอาจจะเกิดการลงทุนขึ้นใหม่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ถามว่ามันดีไหมในการงานมันบอกว่าดีนั่นแปลว่าผลลัพธ์มันจะออกมาดีในส่วนของงานเนาะในส่วนของกิจการหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในส่วนของเงินเราแยกเป็นประเด็นไป คือพี่หมอมองว่าถ้าเราใช้เงินในการลงทุนกับ อะไรสักอย่างหนึ่งอะ จริงๆรู้สึกว่ามันก็ยังให้ผลตอบแทนกับคนวันอังคารค่อนข้างดี แต่ มันออกจะเสียเปรียบในความรู้สึกพี่หมอนะเหมือนกับผลประโยชน์หรือว่าผล เขาเรียกว่าไงอะ เงื่อนไข ระหว่างเรากับคู่ค้าเราอะมันเหมือนเราเสียเปรียบเขาอะค่ะอันนี้มันไม่ได้เข้าข่ายทั้งรายจ่ายแล้วมันก็ไม่ได้เข้าข่ายทั้งรายรับขนาดนั้นไหมมันกลางๆแต่รู้สึกว่ามันเป็นเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเงินแล้วกันเนาะที่อาจจะเป็นปัญหา เล็กๆไม่ใหญ่เล็กๆสมมุติว่า ตอนที่เราดีลกันเนาะเราจะทำกิจการหรือว่าเราจะ ให้เขามาเป็น partner เราอะมันก็คุยกันออกมาดีทุกอย่างอะแต่พอถึงเวลาเนี่ย แน่นอนกิจการมันดีใช่ไหมคะพี่หมอรู้สึกว่าพอถึงเวลาแล้ว เราดูเสียเปรียบอะจริงๆตามหลักเราควรได้มากกว่านี้อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ แค่ให้ระวังแล้วกันเนาะแล้วก็รู้สึกว่ามันยังสามารถคุยกันอะเพื่อให้ผลประโยชน์มันลงตัวได้แต่ว่าจะต้องใจเย็นๆค่อยๆคุยแล้วก็ยังมองว่ามันไม่ได้ขาดทุนนะอันนี้พูดก่อนนะพี่หมอก็ไม่ได้เห็นเกณฑ์ขาดทุนเบอร์นั้นนะคะ กับอีกหนึ่งประเด็นเลยนะคะการลงทุนเหมือนกัน แต่อาจจะลงทุนด้วยตัวเองละไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยอะไรเงี้ย ยกตัวอย่างแบบเห็นภาพง่ายๆเลยเอาทองคำแล้วกันนะคะมันกำลังผันผวนได้ที่เลยขึ้นขึ้นลงลงอะไรเงี้ย บางทีก็ขึ้นสุดเลยบางทีก็ลงสุดเลยนะ เราเนี่ยอาจจะโดดเข้าไปเล่นไปลงทุนโดยที่เราก็รู้สึกว่าเราคิดมาดีแล้วพิจารณามาดีแล้วเผลอๆเราอาจจะเคยลงทุนมาแล้วด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้มันผันผวนมากตอนที่เราเข้าไปเนี่ยเราก็อาจจะเข้าไปในช่วงเวลาที่ เราคิดว่าเราได้กำไรแน่ๆอะไรเงี้ยแต่ไปไปมาๆปรากฏว่าเข้าตอนนั้นคือขาดทุนหรือว่าได้กำไรน้อยอะไรเงี้ยค่ะอันนี้คือสิ่งที่เห็นว่าอาจจะมีเกณฑ์ประมาณเนี้ยเกิดขึ้นได้นะคะกับบางคนนะ ก็ เหมือนกับเขาเตือนแหละว่าถ้าจะลงทุนอะไรไม่ว่าจะลงทุนกับตัวเองคือลงทุนคนเดียว หรือว่าลงทุนกับคนอื่นแนะนำว่าให้ ทำข้อมูลเนาะให้ดีนะคะแล้วก็วางแผนดีๆคิดดีๆให้รอบคอบนั่นเองนะคะให้ละเอียดในช่วงเดือนตุลาใครมาขอร้องนะ ให้ช่วยค้ำประกัน ใดๆนะคะอันนี้ แนะนำว่าอย่าแนะนำว่าอย่า พี่หมอมองว่ามีเกณฑ์ที่จะเดือดร้อนมันยังไม่เดือดร้อนในเดือน ตุลาหรอกแต่คิดว่าในอนาคตไม่แน่นะคะมองจากไพ่นะ รู้สึกว่า คนคนนี้ที่มาขอความช่วยเหลือเราเนี่ยเขาอาจจะ คือเขาไม่ได้คิดจะโกงเขาไม่ได้คิดจะแบบสมมติว่าเราไปค้ำประกันเรื่อง กู้ยืมให้เขาแล้วกันเนาะ เขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะทำร้ายเราแบบหนีหนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่มันมีเวที่เขาอาจจะรับผิดชอบไม่ได้แล้วเราจะต้องมารับผิดชอบแทนอ่ะมันอารมณ์ประมาณนั้นนะคะก็คิดให้ดีแล้วกันเนาะรอบคอบเราไหวไหมล่ะเราค้ำประกันให้เขาแล้วแน่นอนเราเอาตัวเองไปประกันเขาแล้วอะ รับประกันคนคนนี้แล้วถ้าคนคนนี้เขาทำไม่ได้เราต้องรับผิดชอบแทนเราคิดก่อนเราไหวไหมถ้าเราไหวก็เอาเลยถ้าเราไม่ไหวพี่หมอก็ว่า พักไปก่อนนะคะอาจจะต้องปฏิเสธนะอันนี้เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ รายรับมาที่รายรับนะ รายรับในเดือนตุลาในส่วนของรายได้ประจำเราไม่พูดถึงกันเนาะทุกคนเข้าใจตรงกันว่าเรามีรายได้ยังไง แต่อาจจะพูดถึงรายได้พิเศษก่อนเอารายได้พิเศษก่อนในกรณีที่ใครทำงานประจำนะคะแต่มีรายได้พิเศษด้วยในเดือนนี้พี่หมอมองว่ามันก็ยังทำเงินให้ได้นะคะมันก็ยังทำเงินให้เราได้มีเงินเข้ามาจากรายได้พิเศษได้แต่ว่า ก็อาจจะมีบางช่วงเนาะ ไม่ได้ง่ายนะมีสะดุดบ้างไอสิ่งที่เราทำ งานพิเศษงานพาร์ทไทม์ที่เราทำให้เกิดรายได้พิเศษเนี่ยมันก็เกิดปัญหาบ้างอะไรบ้างโดยเฉพาะช่วงปลายเดือนนะคะทำให้ผลตอบแทนเนี่ย มันอาจจะมีปัญหาได้บ้างในช่วงนั้นนะคะ ในกรณีของคนที่ทำอาชีพอิสระนะ ก็อาจจะอยากรู้ว่าเดือนนี้รายรับเป็นยังไงคือพี่หมอมองว่าเดือนนี้ รายรับก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่พอไปได้ใช้คำนี้ดีกว่านะเพราะก็มองว่ามีหลายช่วงที่อาจจะมีปัญหาหรืออุปสรรคจากการดีลงานอย่างเงี้ยค่ะบางทีอาจจะจบงานไม่ได้อาจจะแบบติดติดขัดขัดมีเงื่อนไขนู่นนี่นั่นกว่าเราจะแบบ จบงานกันได้หรือเริ่มงานกันได้กว่าจะได้เงินอ่ะมันดูยุ่งยากมันดูมีปัญหาอุปสรรคเฉยๆแต่ ถ้า คนวันอังคารไม่แพนิคแล้วค่อยๆแก้ไปอ่ะพี่หมอมองว่ามันก็แก้ได้นะทุกปัญหาเลยนะคะอาจจะต้องแบบ ใจเย็นๆรอบคอบนิดนึงเนาะในการจะทำอะไรในช่วงเดือนนี้แต่ก็ยังเห็นนะว่ามีรายรับเข้ามาเรื่อยๆนะคะโชคลาภล่ะอันนี้ทุกคนแล้วนะ ในเดือนนี้บางคนมีเกณฑ์ได้เงินมาแบบฟลุกๆนะอาจจะเป็นผลตอบแทนจากในอดีตนะคะบางคนก็อาจจะเป็นเกณฑ์โชคลาภได้แต่มันก็พี่หมอมองว่าได้มามีเรื่องให้จ่าย เราเห็นแล้วว่ารายจ่ายเราเดือนนี้มีหลายเรื่องเนาะเราได้มาก็ไม่ได้เก็บเงินจำนวนนี้พี่หมอมองว่าได้มาคนวันอังคารก็ต้องจ่ายออกเท่านั้นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นการเงินของคนวันอังคารนะคะ แล้วก็การงานด้วยจริงๆอย่างที่พูดแหละว่าการงานนี่ดีมากแต่การเงินก็อาจจะยังติดเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะรวมถึง เวลาเราจะปิดจ็อบดีลงานอะไรกับใครเนาะมันอาจจะ ยากหน่อยแต่มันก็ได้เหมือนกันขออย่างเดียวเลยอย่าใจร้อนนะในเดือนนี้เรื่องการเงินทั้งจ่ายและรับอะค่ะให้ใจเย็นๆค่อยๆคิดไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอะไรเดี๋ยวเราจะแก้ไปได้นะคะอันนี้คือการงานการเงินของคนวันอังคารในช่วงเดือนตุลาคมนะก็อยากจะฝาก ให้ติดตาม ความรักความสัมพันธ์คือเดือนนี้อาจจะมาช้าหน่อยนะคะน่าจะออกประมาณวันที่1วันที่2นะก็อยากฝากให้ตามกันด้วยนะคะถ้ามันพ้นเดือนแล้วยังไม่เห็นก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีนะคะแต่ว่า เดือนนี้ทำไม่ทัน <laughs> เดือนนี้ทำไม่ทันเพราะว่าพี่หมอรับคิวส่วนตัวแล้วมัน จัดตารางเวลาพลาดไปนิดนึงนะคะก็เลยทำให้อัดคลิปไม่ทันนั่นเองนะก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดยังไงวันที่1ที่2มันก็กินเวลาวัน2วันเนาะอย่าว่ากันเนาะแล้วก็ ใครฟังแล้วมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ติชมกันได้นะคะชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์เนาะยังไงก็ขอขอบคุณคนวันอังคารมากๆนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะ